มาชวนให้เราคิดถึงความร่ำรวยทั้งหลายเนี่ย อย่าไปตื่นเต้น เพราะสิ่งเหล่านั้น กำลังเริ่ม ไกลจากการเอื้อมถึงของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่การกลับมาสร้างทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้วันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย อย่าตาโต อย่าอยากรวยเกินไป แล้วเราจะล่มสลายเร็วขึ้น การพึ่งเงินอย่างเดียวเนี่ย มันอ่อนแอมากอ่อนไหวมาก คิดดูแค่เชื้อไวรัสตัวเดียว สามารถทำให้คนเกือบครึ่งโลกล่มสลายล้มละลาย ไปไหนไม่ได้เลย นี่คือการพึ่งตนเองไม่ได้
ที่แจกนี่คุ้มได้
นี่รุ่นหางหมากเลยมั้งเนี่ยโอ
ใช่ใช่
้
หาหมากหากับคำข้าวนะ
อย่างนั้นก็แสดงว่าเออคงจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีอย่างนี้จึงทำ
รู้ท่านท่านบอกว่าตั้งแต่ปียวนแตกปีแรก
โอ้โหหลายปี
หลายปี
โอ้ โอ้
ที่ยวนแตกนะ
ครับครับ
อเมริกาห่อไปนะฉันถามท่านท่านบอกจะเกิดที่นั่น
อ๋อ
ถ้าก็สั่งทำพระชุดนี้ กับคำข้าวนะ
ครับครับ
ที่คุ้มได้เลย
โอ้
ที่เรารังสีต่างๆทั้งหมด อาวุธวิทยาศาสตร์นะทั้งหมดกันได้หมด
ครับ โอ้ นี่มาอาสงเคราะห์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ถ้าไม่ให้ตังค์ก็ไม่ให้ <laughs> บูชาแล้วปเตบูชังวันโกปฏิวัตินัง
แปลแปลว่าอะไรฮะ
ผู้บูชาได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้ได้รับการไหว้ตอบที่เขาให้มาเราก็ให้ไป
ทั้งสองอย่างคือหลวงพ่อมหาลาภกับหลวงพ่อหางหมากนี่ พอจะมีทางป้องกันแก๊สได้หรือเปล่าเจ้าคะอ๋อ
<laughs> ได้แน่ได้ขอยืนยันว่ากันได้
แก๊สนะ
ใช่นิวเคลียร์ยังกันได้แก๊สก็แค่นั้นหยาบกว่า
อ๋อแก๊สในเรื่องเล็กไปแล้วนะ
ใช่ใช่
นี่
มาลูกเอ้ย
ถามหางหมากเลยมั้งเนี่ยโอ
ใช่ใช่
้
หาหมากหากับคำข้าวนะ
อย่างนั้นก็แสดงว่าเออคงจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีอย่างนี้จึงทำ
รู้ท่านท่านบอกว่าตั้งแต่ปียวนแตกปีแรก
โอ้โหหลายปี
หลายปี
โอ้ โอ้
ที่ยวนแตกนะ
ครับครับ
อเมริกาห่อไปนะฉันถามท่านท่านบอกจะเกิดที่นั่น
อ๋อ
ถ้าก็สั่งทำพระชุดนี้ กับคำข้าวนะ
ครับครับ
ที่คุ้มได้เลย
โอ้
ที่เรารังสีต่างๆทั้งหมด อาวุธวิทยาศาสตร์นะทั้งหมดกันได้หมด
ครับ โอ้ นี่มาอาสงเคราะห์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ถ้าไม่ให้ตังค์ก็ไม่ให้ <laughs> บูชาแล้วปเตบูชังวันโกปฏิวัตินัง
แปลแปลว่าอะไรฮะ
ผู้บูชาได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้ได้รับการไหว้ตอบที่เขาให้มาเราก็ให้ไป
โอ้ไม่ได้มีการ
เขาอ่าใช่เขาไม่ให้มาเราก็ไม่ให้ไป
ให้ โอ้นี่โอ้ตรงไปตรงมาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่